สวัสดีครับนักเรียนครับ มาที่ อี พี ที่ เจ็ด ของเรื่องเมทริกซ์ครับ determinant ของเมทริกซ์นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ มาว่ากันที่เรื่องเมทริกซ์เนี่ยเราก็เดินดำเนินมาถึงเรื่องรองสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ determinant นะครับ หัวข้อที่สี่ละนะครับ ซึ่ง determinant เนี่ยมันประกอบไปด้วยหัวข้อย่อยอีก สาม หัวข้อนะครับ determinant ของเมทริกซ์ที่มีมิติหนึ่งคูณหนึ่งครับ แล้วก็ determinant ของเมทริกซ์ที่มีมิติ n คูณ n เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสองเนี่ยไอไอกรณีนี้เนี่ยเราจะต้องรู้จักในเรื่องของ minor ตัวประกอบร่วมเกี่ยวหรือ cofactor หรือแล้วก็ไปถึง determinant แล้วเราก็จะพูดถึงสมบัติของ determinant นะครับ แล้วก็สุดท้ายหัวข้อ สี่จุดสาม เนี่ย สองจุดสี่จุดสาม เนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของผกผันของ n คูณ n matrix เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะหาเมทริกซ์ผกผันได้เนี่ยเราก็จะไปพูดถึง adjoint ของเมทริกซ์ก่อนนะครับ นักเรียนจะมีความสับสนอยู่ว่า เอ๊ะ ผกผันเนี่ยเราก็เรียนไปก่อนหน้า determinant แล้วนี่นะครับ แต่ก่อนต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเมทริกซ์ผกผันที่เราเรียนก่อนหน้านั้นก็คือสองคูณสองเมทริกซ์นะครับ ก็คือมีมิติที่สองแถวและสองหลักนะครับ แต่หัวข้อนี้เราจะพูดถึงเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวที่มากกว่าหรือเท่ากับสองเนี่ย ทั้งแถวและหลักเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับ นั่นก็มันก็จะเป็นอะไรที่มีความทั้งยากเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอ่ะวันนี้นะฮะเรามาพูดถึง determinant ของเมทริกซ์หนึ่งคูณหนึ่งก่อนนะครับ แน่นอนฮะพอบอกหนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีสมาชิกตัวเดียว เช่นเมทริกซ์ A เนี่ยมีสมาชิกตัวเดียวคือหนึ่งนะครับ ทีนี้ก่อนก่อนที่จะพูดต่อมากกว่านี้นะครับ เราจะพูดถึงสัญลักษณ์ของเมทริกซ์ก่อนเอ่อ determinant ก่อน สัญลักษณ์ของ determinant เนี่ยเราจะสามารถหาเขียนได้สองแบบนะครับ ก็คือ det ก็คือคำย่อของ determinant นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเมทริกซ์เมทริกซ์นั้นๆนะครับ หรืออันที่สองเนี่ยก็ใช้สัญลักษณ์คล้ายๆกับค่าสัมบูรณ์นะครับ ขีดคร่อมลงไปกับชื่อของเมทริกซ์หรือขีดคร่อมลงไปกับสมาชิกของเมทริกซ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนได้สองลักษณะ อย่างเช่นตัวอย่างที่กำลังนำเสนอนักเรียนครับ นักเรียนอย่าสับสนกับเรื่องค่าสัมบูรณ์นะครับ ว่าค่าจะออกมาเป็นบวกเสมอ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ อ่า ไม่ใช่นะฮะ determinant เนี่ยก็เป็นเหมือนเหมือนตัวเลขตัวหนึ่งเท่านั้นเอง มีสมาชิกเป็นลบสามนั้น determinant ก็เป็นลบสามอย่างเงี้ยในของ matrix B นะครับ ที่หัวข้อที่สองนะครับ determinant ของ matrix ที่มีมิติ n คูณ n matrix นะครับ เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสองเนี่ย เราก็เอาเป็นว่าเราพูดตามนิยามก่อนนักเรียนนะ มันมี minor นะครับ แล้วก็ตัวประกอบร่วมเกี่ยว แล้วก็สองตัวนี้เนี่ยจะมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะหา determinant นะครับ ที่เราจะนำไปหา determinant ซึ่งนักเรียนอาจจะหลายคนอาจจะมี ได้ได้ได้เคยเห็นนะครับ หรือไปดูคลิปได้ไปศึกษามาเป็นส่วนตัวบ้างนะครับว่าเฮ้ย determinant มันสามารถหาด้วยเทคนิคลัดได้นะครับ ก็ต้องบอกนักเรียนตามตรงว่าตอนนี้ครูกำลังไล่ตามนิยามและเนื้อหาและสมบัติก่อนนะครับ ซึ่งในเรื่องของเทคนิคลัดเนี่ยมันมันใช้แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการพูดถึงด้วยนะครับ แล้วก็พอหา determinant เสร็จแล้วเราก็จะไปพูดถึงสมบัติของ determinant นะครับ โอเค มาเรื่องของ determinant ของเมทริกซ์ที่มี n คูณ n เมื่อ n มากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับ เราก็มาเริ่มเริ่มที่เรื่องแรกนะครับก็คือ minor นะครับ ก่อนอื่นมาบอกกันก่อนนะครับว่า minor คืออะไร minor คือ determinant ครับ ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นะครับ determinant ของ matrix นะครับที่เกิดจากการตัดแถวที่ i นะครับ แล้วก็หลักที่ j ของ matrix A นะครับ ฉะนั้นเราสามารถเขียน minor ของสมาชิกตัวนี้ได้ด้วยสัญลักษณ์คือ mij ก็คือตัวย่อของ minor นั่นเองนะครับ ตัวย่อของตัว minor ตัว m ตัวนี้นะครับ โดยการอธิบายวันนี้ก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าไอ้การตัดแถวและตัดหลักที่ j ออกเนี่ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันมีลักษณะอย่างไรนะครับ แล้วเราก็จะอธิบายด้วยตัวอย่างแล้วกันนะครับ มาดูที่ข้อแรกก่อนนะครับ ข้อแรกก่อน นักเรียนต้องมีทำความเข้าใจก่อนว่า minor จะมีจำนวนเท่าๆกับสมาชิกที่มีในเมทริกซ์นั้นๆ อย่างเช่นเมทริกซ์ A มีสมาชิกอยู่ สี่ ตัวก็คือ ศูนย์จุดห้า สี่ และ สิบเจ็ด และ หก ฉะนั้น minor ก็จะมีอยู่ สี่ ตัวเช่นเดียวกันตามตำแหน่งนั้นๆเลยนะครับ ฉะนั้นพอบอกว่าตามตำแหน่งนั้นๆ นักเรียนก็จะเห็นว่าครูเขียนว่า เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง สอง นะครับ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง นั่นหมายความว่าเป็น minor ของสมาชิกตัวแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งนั่นเอง สมาชิกแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเรากำลังจะพูดถึงการตัดแถวที่หนึ่งและหลักที่หนึ่งออกครูขอลบไอ้รูปนี้ออกก่อนนะครับ เรากำลังจะพูดการตัดแถวที่หนึ่งออก ตัดแถวที่หนึ่งอ่าภาพจำนี้ออกมานะครับ ตัดแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งหายไปแล้วนะครับ แล้วตัดหลักที่หนึ่งออก อ่า เดี๋ยวครูจะย้อนข้อความของ minor อีกครั้งหนึ่งนะครับ minor นะครับก็คือเมทริกซ์ที่ตัดแถวที่ i และหลักที่ j ออก ตอนนี้ตัดแถวที่หนึ่งและหลักที่หนึ่งออก นักเรียนคิดว่าในภาพนี้เหลืออะไรครับ เหลือเลขหกครับผม ฉะนั้น minor ก็จะเป็น determinant ฉะนั้นสัญลักษณ์ determinant ก็ครูใช้สัญลักษณ์ขีดเส้นตรงควบเลขหกอย่างนี้ และ minor ของ สมาชิกตัวแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งก็คือหกนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ตามนี้ เดี๋ยวครูลบตรงนี้ออกต่อนะครับเพื่อจะสร้างภาพให้ได้เห็นต่อนะต่อไป หนึ่งจุดสองอ่าขออภัยครับ เอ็ม หนึ่งสอง นั่นเป็น minor ของตัวที่แถวที่หนึ่ง ก็ยังอยู่แถวที่หนึ่งและหลักที่สอง เห็นไหมฮะว่าเหลืออะไรครับเหลือสิบเจ็ดครับ เป็น determinant ต้องระวังนะครับไม่เขียนแบบนี้นะฮะ ถ้าแบบนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเมทริกซ์นะครับไม่ใช่สัญลักษณ์ของ determinant นะครับ แบบนี้เขียนไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขียนไม่ได้ถ้าเป็น minor ไม่ได้เขียนแบบนี้นะครับขออภัย เป็นสิบเจ็ดเนาะ เอ็ม สอง หนึ่ง อ่า เอ็ม สอง หนึ่ง คืออะไร เอ็ม สอง หนึ่ง คืออะไรแถวที่สองฮะ แถวที่สองแล้วก็หลักที่หนึ่งครับ นั่นหมายความว่ามันเหลือเลขอะไรครับเหลือเลขสี่ครับ ผลลัพธ์ออกมาก็เป็น สี่ นะครับนี่ฮะ minor สุดท้ายสุดท้ายนะครับ ตัดแถวที่สองหลักที่สองแถวที่สอง แถวที่สองและหลักที่สองเห็นไหมฮะว่าเหลืออยู่ลบ ศูนย์จุดห้า คำตอบออกมาก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ determinant นะ ทีนี้ข้อที่สองมันก็ง่ายแล้วก็แค่เอามาค่าที่เราหาได้เมื่อจากข้อหนึ่งเนี่ยมาบวกลบคูณหารฉันก็จะ เอ็ม หนึ่งสอง นะครับลบกับ เอ็ม สองสอง ก็คือลบ ศูนย์จุดห้า นะครับลบกับ เอ็ม หนึ่งหนึ่ง ก็คือลบกับหกนะครับ คำตอบก็จะได้เป็น เท่าไหร่ล่ะครับ สิบเจ็ดลบหกเหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก ศูนย์จุดห้า ได้เป็น สิบเอ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ตรงนี้นะครับอืมข้อสามนะฮะ เอ็ม หนึ่งหนึ่ง ตรงนี้ได้เป็นหกครับบวกกับ เอ็ม สองหนึ่ง ก็บวกกับสี่นะครับบวกกับ เอ็ม สองสอง ก็คือลบ ศูนย์จุดห้า หกบวกสี่เป็นสิบนะครับลบออก ศูนย์จุดห้า ก็เหลือ เก้าจุดห้า นั่นเองตรงนี้ก็คือ minor นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็คือ minor ฉะนั้น minor คืออะไร minor ก็คือ determinant ที่ตัดแถวตัดหลัก นั้นๆออก